วิธีการเพิ่มปก Facebook หรือคลิปวิดีโอของเราหรือว่าคลิปสั้นคลิปยาวเราสามารถเพิ่มปกได้นะ บางคลิปมันอาจจะอ้าปากทำตาโต หน้าแหวะ เออ แต่เราสามารถเพิ่มปกคลิปวิดีโอได้ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมหนึ่งสองสามด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ดอกมะม่วงข้างหลังสวยไหมทุกคน ตอนนี้กำลังเป็นไวรัลเลย
วิธีการเพิ่มปก Facebook ให้ทุกคนเลือกคลิปนะคะ พอเลือกคลิปเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะคะ ปก แล้วทุกคนสามารถเลือกปกคลิปได้เลื่อนมาเรื่อยๆหา ภาพที่อยู่ในจังหวะให้มันสวยหน่อยนะ อืม เดี๋ยวน้ำหวานหาปกที่สวยๆก่อน อ่าอย่างเช่นน้ำหวานเลือกปกนี้นะทุกคน แล้วก็จิ้มคำว่าบันทึกเข้าไป จากนั้นเขียนคำอธิบายปก Facebook เรามันก็จะสวยนะทุกคน เวลาที่เป็นปกทำคลิปอะทุกคนปกมันออกมาจะสวย เดี๋ยวน้ำหวานจะพาทุกคนไปดูหลังจากที่เสร็จคลิป หลังจากที่น้ำหวานโพสต์เสร็จก็จะได้ปกยิ้มสวยๆแบบนี้นะคะทุกคน ไปลองทำดูนะคะ